สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ช่วงเช้าบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดระดับนานาชาติ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นและจับตามอง โดยในคลิปนั้นเผยให้เห็น ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ กำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมและรับฟังพรีเซนเทชันอย่างตั้งใจ พร้อมข้อความจากณวัฒน์ที่ระบุว่า ขอบพระคุณท่านอ้นที่วันนี้มา company visit จะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรต้องคอยติดตามครับ ทำให้แฟนๆต่างคาดหวังว่า เวทีนางงามชื่อดังอย่างมิสแกรนด์จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้น การมาเยือนของท่านอ้นในครั้งนี้ สร้างความฮือฮาและคำถามมากมายว่า โปรเจกต์ใหม่นี้จะเป็นอะไรและจะมีความร่วมมือในด้านใดกับวงการนางงามการได้รับความสนใจจากบุคคลระดับ วี ไอ พี อย่างท่านอ้น ยิ่งเพิ่มความคาดหวังให้กับแฟนๆ และผู้ติดตามเวทีนางงามระดับประเทศ รวมถึงเวทีระดับนานาชาติอย่างมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล